Let's go
โอเค
อะไรเลยอ่ะ
ตั้งอะไรก็ได้เว้ยไม่มีข้อจำกัดเว้ยจำที่มึงวาดไว้ข่าวแล้วได้ไหมวะ
จำไม่ได้วะ
จำไม่ได้เหรอ
ไอ้นี่มันเขียนยังไงวะ
เดี๋ยวมึงได้จำได้แน่
เขียนงี้เหรอวะ
อื
<laughs>
ม เฮ้ย
<laughs>
เอ้ยพี่เบนซ์บอกว่าอย่าโป๊เปลือยใช่ไหมแต่วันนั้นคืออะไรอ่ะ
อะอะไร
อะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้
หนูยังมีรูปอยู่นะ
กูจะกูจะวาดยังไงอ่ะไอ้กูกูกูไม่ถนัดวาดวาดไอ้สัตว์มีชีวิตอ่ะกูว่า
เด้เรามีฝีมือเปล่า
เออดีแล้วกูจะวาดยังไงทีนี้
วาดง่ายๆก่อนเลยวาดยากว่ะ
หนูวาดรูปไม่เป็น
ใคร
เฮ้ยแต่เราก็วาดสวยอยู่นะสลาเมนเดอร์เราจำได้ปะ
<laughs>
มันที่สลาเวนเดอร์หนูจัดเลย
มันเหมือนคนพี่โจทย์แม่งโคตรยาวเลยโจทย์ที่ผมเขียนนะประมาณเกือบสองบรรทัดอะ
โอ้ที่เราเป็นนักเรียนดีเด่นปะเนี่ยไทยเขาไม่อ่านหนังสือเกินเจ็ดบรรทัดหรอก
ยกเว้นโดจินนะโดจินผมอ่านแบบเป็นสามพันสี่พันบรรทัดผมยังไหวเลย
โดจินผู้ชายกับผู้ชายแล้วนะ
โดจินเกย์
อะไรวะเร็วจังวะ ว่าเขาคิด
เฮ้ย ขำอย่างงี้เฮ้ยเวลาจะหมดเลยสาม
เฮ้ย
สอง
เฮ้ยเติมไม่ทันเติมไม่ทัน
อือ
อะไรวะน่ะ
ลายเส้นอย่างงี้น่าจะน้องเนยหรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
เอ้ยทุกคนทุกคนมันมีลายเส้นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมาร์ทสายตาเราไม่ดีอ่ะ
เออ
<laughs> โคตรแย่เลยว่ะ
อันนี้คนน่าจะดูออกอยู่แหละมั้งนะ
เฮ้ยดูออกอยู่แล้วลายเส้นน้องเนยอะแต่จะเป็นอะไรอีกทีก็ไม่รู้อะ
แต่ อย่ามาบูลลี่หนูนะหนูออกจะวาดสวย
วาดไม่เป็นวะ
ได้อยู่แหละสาธุนะ
หาทุกต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วนึงมันยังไม่ได้คน
จริง
เฮ้ยเวลาจะหมดเลย
เวลาจะหมดแล้วยังวาดไม่เสร็จเลย
เจ็บ ใครมันทำวะกูมึงให้กูวาดแบบคนในยุคโบราณกูจะวาดยังไงกูไม่เคยเห็นนะ
เอาเราไม่เคยดูหนังสมัยก่อนเหรอ
ตัวเหี้ยอะไรปีเตอร์มาร์ค
ดูออกกันไหมวะ
ของผมดูออกอยู่ใครมันวาดเนี่ยอยากรู้จริงๆมึงวาดต้นไม้ได้สวย
เดี๋ยวได้รู้ เดี๋ยวได้รู้
โอ้โหอะไรวะนี่
นี่กูวาด
อะไรวะเฮ้ยกวนไม่เป็น
ลงสีด้วยอันนี้ต้องลงสีเผื่อเขามองไม่เห็นกัน
เฮ้ย
<laughs> โจทย์ยากมากเลยอ่ะ
ไว้
โจทย์ยากเหรอ
เออเออ
หนูเองหนูใส่คนแรก
เฮ้ยน้องเนยเนี่ยนะไม่อยากจะเชื่อ
เอ้าก็แล้วแต่
โจทย์ของผมอย่างยาวอ่ะผมว่าต้องใครสักคนนะที่ได้ผมว่าเพื่อนพี่ได้แน่นอนพี่ท็อป โจทย์ผมอะ
ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้เดี๋ยวอีกสองสองตาก็รู้ว่าใครได้อะ
พี่เบนซ์ตั้ง
เฮ้ยสองทุ่มแล้ว
เยี่ยมจัดเลย
เร็ว
เฮ้ยอีกสองคนอีกคนนึง เฮ้ยเสร็จแล้ววะ
โอ้ยเฮียกูพิมพ์ถูกป่าวะก็ไม่ยากนี่ใช่ป่าวะกูคิดถูกป่าวะตัวเฮียอะไรตัวสีขาวมีสีเขียวอยู่ตรงไอ้นี่
น่าจะเป็นเดอะฮัก เฮ้ยหมดเวลาแล้วเฮ้ย
โอ้ยยังพิมพ์ไม่เสร็จเลย
วาดรูปเร็วแต่เขียนช้าเนี่ยนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โหอะไรวะนี่ <laughs> เน่มาร์แน่เลยเนี่ย
อะไรนี่ อะไรเนี่ยพี่หนูจะวาดยังไงอ่ะ
ตามนั้นเลยน้องเนย
ใครมันตั้งตัว
พี่เบนซ์ขำอร่อยมาก
มันไงจะกินข้าวอร่อยเหรอ
เฮ้ยพี่
อะไรอย่าโลกน้องเนยใจเย็นเหลือครึ่งเหลือเวลาอีกครึ่งนึง
ชิบหาย โอ้โหพี่นี่โอ้ยมัน
อย่าโลกน้องเนยเวลาจะหมดแล้วอีกนิดนึงไม่ต้องรีบไม่ต้อง
เอ้าอะไรเนี่ย
ไม่ต้องอย่าโลก เวลาจะหมดแล้ว อย่าโลก
เสร็จแล้วไหม
โอ้ยโอ้ยพี่ เบา
เหี้ยกูพี่ผมพูดเลยนะใครดูของผมเป็นประตูบ้านนี่ตบหัวแตกเลย
เราอาจจะวาดเหมือนประตูก็ได้นะ
โอ้
เวลาหมดเลยทุกคน
พี่จะ พี่ต้องเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อีกคนนึงคนนึง
ใครดูของผมเป็นประตูบ้านนี่ตบหัวแตก
คนอีกคนที่โคตรตั้งใจเลย โอเค
เดี๋ยววันหนึ่งไง
จบแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะ โอเค ไปเลย let's go
เปิดเปิดเสียงสิริด้วยนะ
อืมเริ่มจากฉันเองคนแรก
พระกระโดดกำแพง
พระกระโดดเข้าไป
โอ้โห
<laughs> นึกเหนื่อยเหรอ
อยู่พักกระโดดกำแพงคืออะไร
คนเล่นวอลเล่มา
ปาจารย์ข้ามกำแพง
เรื่องมันอะไรอ่ะ
เนี่ยวาดแล้วอ่ะวาดยังไงก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย
ว่าฉัน
คนโยนห่วงยางใส่ช็อกโกแลตชิ้นใหญ่
ของหวาน
ช็อกโกแลตยักษ์
อ๋อเนี่ยประตูเหรอ ที่ว่าเป็นประตูใช่ไหม
เอ้า
ใครดูของผมเป็นประตูบ้านนี่
กลายเป็นประตูเฉยอ่ะ
ดูยังไงไม่ก็ประตูชัดๆอะโอเค
ประตูตรงไหน
ถือว่า เกือบถูกแล้วกันนะ
ไม่รู้
เกือบถูก
อืม
ต่อไป
เอ้ยสรุปมันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้เฉลยหรือยัง
แมวบินได้
แมวบินได้
พระกระโดดกระเพงก็ไม่
อ๋อ
<laughs> ได้
อ๋อ
อืมเอ๊ะ
ว่าแล้วใครวาด
นกออก
นกออก
นก
นกออก
วิญ
แล้วบอกอะไรอ่ะ
คืออะไร
วิญญาณ
นกขี้
ไอ้ที่หนังนั่นไงวิญญาณที่อะไรนกออกอ่ะ
นกขี้
กูว่าแล้วกูได้ของไอ้เบน
อุ้ย
วาซาบิวะขี้เป็นวาซาบิเลย
นกขี้
เอ้ยเฮ้ยดู <laughs> ดูเรื่องอยู่ เฮ้ย
อุ้ย
นกหางยาวด้วยนะ
เออแบบ
อืม เอออย่างน้อยมาร์ทมันก็วาดได้อยู่
ถูกไหม
อืม โอเค ต่อไป เบนซ์ตั้งว่าอะไร
อืม
สุนทรภู่
ไม่โคตรเหี้ยเลย
หนูว่าแล้วหนูต้อง
นี่เอ้ยเอา
เฮ้ย
เอาถูก
เรื่อง
เชโด
สุนทรภู่
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะถูกด้วยเห็นไหม
เฮ้ย มาร์ทอะไรอะ
ก่อน
สุนทรภู่
ทำไมยังดูรู้อะ ทำไมยังรู้อะ
ถูกถูก เอาเรื่อง
คนเขียน
ฝรั่งเวอร์
เอา
หนังสือ
สะโดนนี่ไปผิดแล้ว
ไม่รู้ยังไม่รู้จะว่าจะไงมา ต่อไป ไข่ย้อย ตั้งว่า
หมูบิน
หมูบิน
หมูบิน มีด้วยเหรอวะ
หมู
หมีบินได้
อี ไก่หมีอ่ะ
หมี
หมี เฮียมีวินได้
หมีซุปเปอร์แมน
อุ้ย
มันใส่ผ้าคลุมสีแดงอ่ะ
อุ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ย
ทูเปอร์ไอ้หน้าหมี
หนูว่าและใคร
ดูน้องเนย
เนยวาดเก่งนะเนี่ย ต่อไปมาร์ทอ๋อไม่อยู่แล้วเหรอ มันมันตั้งว่าอะไรวะ
คนขายกระรี่ที่กทมมีคนซื้อหกสิบคนราคายี่สิบบาท
มันหลุด
<laughs> โอ้โห โอ้โห
โอ้โหครัวซองยี่สิบบาท
เล่ได้มา
โคตรซอง
โอ้โห
โคตรซอง เฮ้ยไอ้ไงโจโจวาดสวยวะ
ขนมปัง
ครัวซอง
อ๋อมันคือขนมเหรอ
ขนมไม่เว้น
หนูว่าและใครวาด
ไม่รู้อะไร
เหมือนมัน
เอง
ครัวซอง
เฮ้ยเนี่ยน้องเนยยังดูออกอ่ะดูดิ
เฮ้ยถูกอยู่
พี่พี่ท็อป
มันมันมาเหมือนขี้แล้ว
นอนเลย
เหมือนขี้ ต่อไป ชโด ตั้งว่าอะไรเอ่ย
หมาร้องไห้ริมสระ
โอ้โห
ทำไมต้องริมสระด้วยวะ
อุ้ย
หมู
หมู กลายเป็นหมา
หมูเป็นหมา
จากหมา
นี่น่ารัก
หนู
หนู หมูหนู
เนี่ย
เอ้ย
จากหมากลายพันธุ์มากลายเป็นหนู
หนูกินชีส
ริมสระ
นี่สวยนี่หอนี่ค่อนข้าง
เฮ้ยเป็นจะศิลปะไปไหนเนี่ยเบส
create เลย
เอา
ต่อไปพ่อหนุ่มกล้ามโต
หนูกินชีส
ตั้งว่าอะไรเอ่ย
อาจารย์แมนลงคาถา
ใครคือใครคืออาจารย์แมนวะ
เฮ้ยเอาเรื่อง
เฮ้ยอาจารย์แมนสักยันต์เนาะ
เกตูด
พี่คิดว่าไอ้มาร์ทนะเนี่ย
ทุเรศน้องเลย หัว
พี่คิดว่าไอ้มาร์ทมันตั้งมานะนี่
กูว่าแล้ว
ตูด
กูว่าแล้วตูดมาจากใคร
ตูดหรือเนื้องอกวะนะ
ตูด มั้ง
ตูดมั้ง
ไอ้เนื้องอกเลย ดูดิ
ทุเรศเลยอันเนี้ย
ไปสุดท้ายน้องเนย
มดปีนต้นมะพร้าว
ต้องมีต้นนี้เลย
อ่ะต้นมะพร้าวเหรอ โอ้โห
มด
มดไต่ต้นไม้
ไหนถูกอยู่ถูกอยู่
มดสีแดงเลย โอ้โห
จากต้นมะพร้าวกลายเป็นต้นอันนี้แล้ว
ต้นไม้
มดกับต้นไม้ใหญ่
เฮ้ย มาได้นะ
พี่
มดขึ้นต้นไม้
พี่ผมกลับมาแล้วเมื่อกี้หลุด
มดขึ้นต้นไม้ มดกับต้นไม้มดขึ้นต้นไม้ ไอ้มดตะนอยมา